เด็กหญิงขอยโทรมมาวันนี้จะมาสัมภาษณ์ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงอรลลาไทร์คองยุทธวันนี้จะมาสัมภาษณ์ค่ะเออเอร์สองพันก้อนเหตุเหตุการณ์ปีห้าสี่และครั้งล่าสุดเกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะปีห้าสี่เกิดวันทีสี่กุมภาแล้วก็สี่ถึงหกกุมภาสองหมื่นปีห้าสี่ได้นีมค่ะเออ มาจากแค่แค่ยิ่งปลีนใหญ่ามากหาห้า,หาแค่นั้นเองแล้วก็อพยพไปอยู่บ้านท่าสว่างโรงเรียนท่าสว่างรู้จักบ้างโรงเรียนท่าสว่างบ่รู้จักค่ะเออ่ยนั้นอยูประมาณอาทิตย์หนึ่งกากการม,มาบ่าปกติจากปีหาซีมาถึงปีหกหกแปดประมาณสิบปีสิบสิบเอ็ดปีนะสิบเอ็ดตุ้งสองปีประมาณน,นี้ มันก็ถึงมาเริ่มเมื่อวันที่ยี่สิบวันที่อะไรวะวันที่เจ็ดเห็นบ่วันที่เจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราเอ,อท่านว่าท่านว่าท่านว่าหกท่านว่าหกแปดแตเดี๋ยวโอก็ยบยู่ตัวโอก็ยบย,ยู่บ้านบานี้อย่างวะ ขับสะอาดเออขับสะอาดขับสะอาดเนี่ยขับสะอาดเนี่ยไปรอบแรกที่วันที่เจ็ดเดือนที่ยี่วันที่ยี่ห้ากรกฎาเออแม่ยี่สี่ยี่สี่เออยี่สี่ก็แลกกรกฎาษถึงยี่สิบแปดเออครั้งที่สองเนี่ยนี่เห็นบ่าวแน่ค่ะครั้งที่สองไปอยู่ขับสะอาดประมาณสองอาทิตย์อันนี้ครั้งที่สามครั้งที่สามนี่คือวันที่ กนดีเจ็ดิงวันที่ยีานว่าอันครั้งที่3มเนี่ยรามี่คือรอบที่สี่ราี้คือรอบที่สี่ไม่เป็นรอบที่สามเนี่ปีเขาลง่อเซี่ยวกันเนี่คือรอบที่สาม่หรอแต่ว่ามันบ่เป็นรอบที่สามเป็นรอบที่สี่พรรอบแรกนันมปนปีหาซอบกันมากเก่งกระดารอบสมมาท่นว่าอนมี่อีกอ่ะที่เป็นรอบที่สีนี่มนีชอร์ี่อยู่ในมูบานนี่คือ คือหลอบสุดท้ายนี่เนอะอันลูกระเบิดลงแถวนี่กี่ลูกครับลงบาเห้าบานโสกงาตอนนี่สีลูกลงบานเนี่ยลงบานเสียหายเจ็สปนต์ี่หลังหนึ่งแล,ล้วกสบเป็นตนี่หนึ่ามสามหลังคือบานบานสองหลังหล,ลัก็วัดวัดวัดบานหมู่หนึง สลากผสมสีดูล้วก็ลงลงพื้นที่รอบนอกนี่ที่ถือสอเกเยตระเบิดอยู่งยุ่งวานนี่ก็ถือสกเยตระเบิดเนี่ยยุ่งยุ่หนาบา้านยุ่งของเสด็งแน่หมือนไปกับเห็ดหนาหนาต้เนเลี้ยงผูแล้วก็อยู่หลังหลังขวดวนี่ลูกหนึ่งเคร,รื่าาองวิทยุจอมือจะเครื่องวิทยุจอมาอผู้ช่วยสนองตัวนึ่งหน,นึนงบีเอ็มต๊ะยี่ห้อหนึสองลูก สัเกต็นมาทั้งนี้แหละจะว่าวุ่นไปทั uh, ้งใดเนี um, ่ยเงินหุ um, ่นเงินเงินบุตรชายเปียกเงินบุตรชายเปียกเงินพูนยโลเงินพูนยโลนาฬิก็คือลูหนึ่งเห็นอยู่เออเห็นแด่เห็นเงินบุตรชายเปียกลูหนึ่งนั่นนาฬิกาเมื่อกี้มี้เลยจะกระจายไปหลายบ่องแล้วคิดว่าครั้งทีซีนี้มันจะเป็นยังไงวะ ทาง24บ่พี่พี่ค่ะพี่ค่ะพี่พี่นี่ดินะครับมึงก็ได้ได้พอฟัน454 谢谢谢谢